สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูน้ำมิ่งขวัญพ่วงกองนะนะคะ เป็นคุณครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ ในสายชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรบ้าง ก่อนที่จะมาดูนะคะว่าวันนี้จะได้เรียนอะไรกันบ้าง เรามาดูก่อนนะคะว่าในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนเนี่ยมีเนื้อหาอะไรที่นักเรียนจะต้องได้รู้กันบ้าง เรื่องแรกเลยนะคะ เป็นจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ค่ะ เรื่องที่สองคือจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน เรื่องที่สามก็คือหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน ค่ะ เรื่องที่สี่ก็คือการเปรียบเทียบจำนวน เปรียบเทียบแบบไหน เปรียบเทียบคือมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ นะคะ ต่อไปเรื่องของการเรียงลำดับจำนวน อาจจะเรียงจากมากไปน้อย หรือเรียงจากน้อยไปมากค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันค่ะ เรามาดูในเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณน้ำจะสอนนักเรียนในเรื่องของจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ค่ะ โดยเมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนจะต้องสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย ในตัวอย่างแรกนะคะ คุณน้ำจะมาสอนนักเรียนอ่านจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ในสถานการณ์ในชีวิตประจำวันค่ะ สถานการณ์กรุงเทพตรวจเชิงรุกโควิด สิบเก้า ในตลาดเขตบางแค หรือตลาดวันเดอร์นะคะ รอผลตรวจรวมทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก สามารถเขียนแสดงจำนวนให้อยู่ในรูปของตารางต่างๆได้ดังนี้ค่ะ สามพัน นะคะ สามารถแทนด้วยตารางพันทั้งหมด สาม ตารางค่ะ ตารางร้อย หนึ่งร้อย ก็แทนด้วย หนึ่ง ตารางค่ะ ตารางสิบ แปดสิบ แทนด้วยตารางสิบทั้งหมด แปด ตารางค่ะ กับ หก หน่วย แทนด้วยตารางหน่วย หก ตารางค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก สามารถเขียนเป็นจำนวนฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ค่ะ และสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อสังเกตในการเขียนจำนวนนับตั้งแต่สี่หลักขึ้นไปค่ะ การเขียนแสดงตัวเลขจำนวนตั้งแต่สี่หลักขึ้นไปนะคะ นิยมเขียนเครื่องหมายจุลภาค หรือเราเรียกกันว่าเครื่องหมายลูกน้ำนะคะ คั่นระหว่างตัวเลขในหลักร้อยและหลักพันค่ะ เรามาดูนะคะ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะคะ จะมีการเขียนเครื่องหมายจุลภาคนะคะ คั่นระหว่างหลักพันและหลักร้อยก็คือเลขสามกับเลขหนึ่งดังตัวอย่างค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อถัดไปเลยค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ตารางพันมีทั้งหมด ห้าพัน ตารางร้อย สามร้อย กับศูนย์สิบ กับศูนย์หน่วยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้คือ ห้าพันสามร้อย เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ และสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ ห้าพันสามร้อย ค่ะ เราจะเห็นว่าในหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ จะไม่มีจำนวนแสดงนะคะ ให้ใส่เป็นศูนย์ไปเลยนะคะ ตัวอย่างข้อถัดไปค่ะ ตารางพัน หกพัน กับศูนย์ร้อย กับแปดสิบ กับห้าหน่วย สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ หกพันแปดสิบห้า ค่ะ หรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ หกพันแปดสิบห้า ค่ะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นลูกคิดนะคะ มีทั้งหมดสี่หลักเช่นเดียวกันค่ะ โดยหลักพันมีทั้งหมด เก้าพัน กับหกร้อย กับศูนย์สิบ กับหนึ่งหน่วยค่ะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ เก้าพันหกร้อยเอ็ด ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเลขหนึ่งอยู่หลักหน่วยนะคะ เราจะไม่ออกเสียงเป็น เก้าพันหกร้อยหนึ่ง นะคะ เราจะออกเสียงเป็น เก้าพันหกร้อยเอ็ด ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ สามพัน กับศูนย์ร้อย กับศูนย์สิบ กับหนึ่งหน่วยนะคะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนลองทายซิว่าเราจะสามารถอ่านเป็นตัวหนังสือได้อย่างไร ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะ อ่านเป็นตัวหนังสือได้คือ สามพันเอ็ด ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ ไม่มีลูกคิดอยู่ ก็เลยไม่มีค่า เราก็เลยไม่ต้องอ่านหลักร้อยกับหลักสิบค่ะ และในหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหนึ่ง เราก็จะไม่อ่านว่า สามพันหนึ่ง เราก็อ่านออกเสียงว่า สามพันเอ็ด ค่ะ เรามาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันในวันนี้เลยนะคะ ข้อนี้นะคะ จากรูปภาพสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร ใครตอบได้ไหนช่วยคุณน้ำตอบสิ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้คือ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เอ๊ะ ข้อนี้เราจะสามารถเขียนจำนวนแสดงเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไรนะ ไหนช่วยคุณน้ำตอบสิ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้สามารถไปเขียนเป็นตัวเลขไทยได้คือ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ ค่ะ ไปดูข้อสุดท้ายกันเลย โอ้ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ข้อนี้สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไร ช่วยคุณน้ำตอบหน่อยนะ ข้อสุดท้ายแล้ว ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เรียนจบบทเรียนกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย วันนี้นะคะคุณน้ำก็มีภารกิจให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป สาม นะคะ เล่มหนึ่ง หน้าที่ ห้าถึงเจ็ด ตามรูปภาพที่คุณน้ำส่งให้เลยนะคะ วันนี้คุณน้ำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย